สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Grounded กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกันนะทุกคนนะ <laughs> ลิ้นพันด้วยเป็นไง เออ จะมาสร้างบ้านกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ถางต้นหญ้าไปบ้างแล้วนะครับ ในตรงนี้เนาะ นี่แล้วผมก็ได้ไม้มาเพียบเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ ผมก็ไม่เคยสร้างเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองมาสร้างกันดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวจัดการเคลียร์แถวนี้ก่อนนะ แต่ก็รู้สึกน่าจะใช้ได้นะมั้งเนาะ แต่เราทำเป็นหลังเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องหลังใหญ่มากเนาะ พื้นที่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปที่ก่อสร้างกันเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมต้องหาน้ำกินก่อนว่ะทุกคน นี่นี่นี่น้ำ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  นี่แน่ น้ำหยดมาแล้ว ขอกินน้ำหน่อย โอเค กินเพี้ยด้วย งำงำงำ เรียบร้อย ทั้งข้าวทำน้ำ อิ่ม อิ่มเอม <laughs> โอเค ทีนี้เราก็มาที่ประดิษฐ์นะครับผม แล้วก็สร้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นกำแพง เออ รู้สึกว่ามันจะเป็นกำแพงหมดเลยนะทุกคน มันไม่มีพื้นนะครับ แล้วทีนี้มันจะปรับสมดุลยังไงวะเนี่ย มีแต่กำแพงนะ อันนี้กำแพงหญ้าครึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ กำแพงหญ้า เอ่อ มนครึ่งชั้น ยังไงวะ อ๋อ ก็คือมีปนครึ่งบ้างไม่ครึ่งบ้างอะไรประมาณนี้ โอเค เข้าใจละ อันนี้เป็นประตูนะ โอเค ถ้างั้นเราต้องทำเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแผ่นหญ้าก่อนแล้วกันเนาะ โอเค สร้าง โอ้ มาเป็นงี้เลยนะทุกคนนะ โอเค เราต้องสร้างประมาณไหนดีวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นสัก อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ หนึ่งอัน แล้วก็ สองอัน สาม จะทำเป็นสามคูณสามก่อนดีไหม ก็น่าจะได้อยู่เนาะ นี่ แล้วก็ประมาณนี้ โอเค ผมจะทำเป็นสามคูณสามนะครับ อืม หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นประตูนะครับ อืม ทำเป็นประตูดีกว่า ประตูก็อันนี้ประตูหญ้านะครับ เอ้า ไปไหนแล้ว นี่ประตูหญ้า โอเค สักประมาณนี้ นี่ แล้วก็เอาเป็นกำแพง หน้าต่าง นี่ เอาหน้าต่างมาด้วย <laughs> เอาหน้าต่างไว้สักประมาณนี้ นี่ ทีนี้ โอ้โห ของ ไอ้ของพวกนี้เราต้องรื้อยังไงวะเนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะ เนี่ย ไอ้ของพวกนี้เราจะย้ายยังไงอะ มีไหม คัดลอก อันนี้เหรอ ใช่ไหม อันนี้ผมลองมั่วๆดูนะครับ อ่า มันบอกคัดลอก วางเงี้ยเหรอ อ้าว อันนี้มันยังอยู่เลย อ๋อ มันคัดลอก อ๋อ นี่ไงย้ายที่ปะโถเอ้ย โอ้ ทำไมฉลาดอย่างนี้เรา <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะ บางทีผมก็ไม่ได้อ่านนะครับ โอเคได้ละ อันนี้เดี๋ยวยกเลิกไปก่อน เออ ป้าบอจริงเชียว ย้ายมาก่อน นี่มาอยู่ข้างในนะ มาอยู่สักประมาณนี้ นี่ เย่ จุดไฟด้วย จุดไฟไงวะ จุดไฟ นี่ โอเค ย้ายมาครับ ตะกงตะกร้านะ ย้ายมาให้หมด <laughs> โอ้โห นี่บ้านเรา บ้าน บ้านหลังน้อย มันเหมือนเป็น เอ่อ ที่ตายเกิดเราเนาะ นี่ แอบดูสิ่งมีชีวิต อะไรอ่ะ ความรู้เกี่ยวกับแมลงแอบดูสิ่งมีชีวิตนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ โอเค น่าจะได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำให้มันครบกันนะ ตอนแรกเราก็ต้องเอากำแพงหญ้าก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเอาแบบเป็นเบสิกไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้ อืม ก็ตรงนี้ ชืบ อ่ะ ได้ละ แล้วก็เอาไม้มาใส่ ใช่ปะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับกำแพงและประตูนะ ตอนนี้ก็ใส่ก้านวัชพืชไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ เสร็จแล้วทุกคน เป็นไง โคตรจะเท่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแต่เราค่อยเข้าบ้านนะครับผม ตอนนี้ผมอยากเอาเจ้าก้านวัชพืชเนี่ยลองไปไอ้นี่ดูก่อนนะครับ ลองไป อ่า เขาเรียกอะไร วิจัยวะ เออ วิจัย ติดปากอยู่ <laughs> มา ขอลองวิจัยดูหน่อยนะ ไม่ มันสามารถทำอะไรได้อีกไหม คิดว่าน่าจะทำได้ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห ของอย่างเยอะ พระเจ้าจอร์จ นี่ฉันเพิ่งทำบ้านเสร็จ อันนี้เป็นนั่งร้านเท้านะครับ เป็นนั่งร้านนะ เป็นพวกเกี่ยวกับนั่งร้านต่างๆ กรอบประตู มีประตูที่แข็งแรงด้วย มีกำแพงลำต้นนะครับ เออ มีกำแพงลำต้นนู่นนี่นั่นนะ น่าจะเป็นการสร้างอีกแบบหนึ่งเลยนะ โอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค ต่อเลยแล้วกันนะครับ เป็นอะไรเนี่ย ผ้าพันแผลนะ ต่อไป เอาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ มาครั้งหนึ่ง ไม่มี ขอบคุณมาก เฮ้ย แต้มจะครบแล้วอีกนิดนึง จะปลดล็อกเลเวลต่อไปแล้ว อันนี้เป็นก้อนหญ้าแห้งนะครับ อันนี้สำคัญมากนะ ชื่อเป็นแท่นวางลำต้นนะ แล้วก็แท่นวางไม้กระดานนะครับ ว้าว level up แล้ว เย่ เลเวลสมอง up อันนี้อะไรอะ ปลอกแขนมดแดงนะครับ ปลอกเข่ามดแดงแล้วก็หมวกกันน็อกมดแดง เฮ้ย โคตรเท่ อย่างนี้ต้องไปดูสักหน่อยแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปที่บ้านเราก่อนเลยแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ผมเก็บไอ้เจ้านั้นมาด้วยนะ แต่ผมเอามาให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอขึ้นไปที่บ้านก่อน ชึบ โอเค เฮ้ย ตก มาโถอุ้ย เจ็บด้วย เฮ้ย อะไรอะ ภัยคุกคาม เฮ้ย ตัวอะไรอะ เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาดิ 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 อย่านะเว้ย โอ้โห นี่นะ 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 ดักแด้เหรอ ไอ้นี่คือดักแด้เนี่ย โอ้โห นี่ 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 จิ้มไม่หยุด จิ้มไม่หยุด เออ เอาตาย เฮ้ย ไม่เป็นไร เราอยู่ใกล้ เกิด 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปฆ่ามันดิ มันยังอยู่ปะ เฮ้ย มันวิ่งหนีไปแล้ว โอ้โห อ่อนเอ้ย อย่าหนีสิฟ้า มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ย มันโหดมากอะ แต่เราอยากฆ่ามันอะ มัน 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 เลือดมันยังอยู่เหมือนเดิมปะ เฮ้ย ยังได้อยู่ ได้อยู่ มาดิ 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 โอ้ย เหนื่อย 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 โอ้ย โอ้โห มันกัดทะลุไม้ <laughs> เฮ้ย มันหนี มันหนี โอ้โห ไอ้นี่ เลือดน้อยแล้วหนีเหรอ นี่ไง ดักแด้เหรอ ได้ข่าว ได้หนามดักแด้มาแล้วก็ได้ต่อมกรดนะครับ โอ้โห โหดมาก ตัวอะไรเหรอ ดักแด้ ขอดูของหน่อย นี่ได้ต่อมกรดมาแล้วก็ได้เป็น หนามดักแด้นะครับ โห ตกใจเลยอะ ไม่อยากไปขุดตัวมันแล้วอะ <laughs> โห มันเก่งมากอะ มันเก่งจัดเลยอะ ของแล้วแบบโคตรกากอะตอนเนี้ย เป็นเกาะแบบเหมือนเกาะเริ่มต้นน่ะ เออ โอ้ มดเพียบเลยทุกคนตรงนี้ แต่เรากลับบ้านเราก่อนนะครับ เมื่อกี้จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ นี่เก็บเลย เฮ้ย อะไรอะ น้ำหวานเพี้ยอ่อนว่ะ เฮ้ย นั่นมันคืออะไร อุ้ย หอกใช้ได้อยู่เนี่ย จิ้มทีเดียว กินอะไรอะ นี่ ขอเลย ขโมย <laughs> ขโมย <laughs> อย่างฮา เดินกินน้ำหวานเพลี้ยอ่อนอยู่นะเมื่อกี้ โอเค แต่เราเข้าบ้านก่อนแล้วกัน เชิบ หู เมื่อกี้นี่โหดมากอะ่ะ เฮ้ย มีต้นอ่อนขึ้นในนี้ด้วย โอเค แต่เราเอาไม้มาไว้แถวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้จุดไฟ อืม ให้มันสว่างนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดเกราะใหม่กันนะครับ ชุดเกราะใหม่ตรงนี้หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมดแดงนะ ใช้หัวมดนะครับ แล้วก็ใช้ เอ้า เฮ้ย เราทำได้เลยนี่ ใช่ปะ เออ เฮ้ย เราทำได้เลยเนี่ย อันนี้เพิ่มการแบกหามนะ เออ ไอหมวกอันนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นเซตที่แบบ เป็นเซตการแบกของอะ เนี่ย เท่าที่ดูนะครับ อันนี้รองเท้ารองเท้าแตะ อันนี้บวกว่องไวนะ รองเท้าเพี้ย ก็คือที่เราได้มา อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเดินไวขึ้นนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ปอกเข่ามดแดงนะครับ ก็เพิ่มการแบกของยกของเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะ ใช้ขนไลด้วยนะ ไอ้ขนไลที่เราไปตีกันตอนแรกปะ ไอ้ที่ตัวมันคล้ายเห็บอะ น่าจะตัวนั้นนะ นี่ อันนี้เป็นกำแพงใหม่ <laughs> ไม่เห็นอีกทีตอนเสร็จหมดแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้เป็นฐานรองนะครับ เป็นนั่งร้านเป็นอะไรนะ รู้สึกว่ามัน มันจะเป็นแบบเหมือนพื้นยกระดับอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้ผมยัง ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ เป็นพวกฐานรองอะไรเงี้ย ทีนี้มันต้องมีพื้นเปล่าวะ อันนี้ผมยังไม่เห็นพื้นเลยนะ เออ พื้นยังไม่เจอเลยอะ มีแต่กำแพงนะครับ งงเหมือนกัน โอเค ตอนนี้รู้สึกของมันจะเต็มนะ ขอเก็บของก่อน นี่นี่นี่ผมได้นี่มา เป็นกระจุกดอกเดลิไลออนนะครับ เขาบอกว่าเวลาลงมาเนี่ย รู้สึกว่ามันลอยลงมาจากที่สูงอะเหมือน เหมือนเรากระโดดร่มอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะประมาณนั้นละมั้ง โอเค เฮ้ย อันนี้มอสย่างใกล้เสียแล้วอะ แต่ต้องกินสักหน่อยนะ โอเค ขอกินหน่อยนะครับ
Chow down.
งำงำ กินกันได้เลย น้ำเราไม่มีอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไงเนี่ย เทปนี้เราไอ้นี่ใช่ไหม สร้างบ้าน ถ้างั้นเดี๋ยวเราสร้างให้ครบเลยแล้วกัน ในตอนนี้ที่มีนะ ก็จะมีเป็น อ่า แท่นวางลำต้นคืออะไรวะ อันนี้คือแท่นวางลำต้นเอาไว้วางวัชพืชมาซ้อนทับกัน งงๆ <laughs> ลองสร้างดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค สร้างเจ้านี้ดูก่อน มันคือ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะนี่อะไรไม่รู้ มัน มันเป็นที่วางที่เก็บของอะไรงี้ปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไว้ตรงนี้ได้ไหม นี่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  จึ๊บ วางยากเหลือเกิน อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ มันเอาทำอะไรได้วะ <laughs> มันทำอะไรได้อะ แท่นวางลำต้นนะครับ งง น่าจะไว้วางของปะ เออ เป็นที่วางของแน่เลยอะใช่ปะ ที่วางพวกไม้พวกอะไรอย่างงี้ปะ ถ้างั้นต้องเอาไปข้างนอกดิ ใช่ไหม เนี่ย ต้องไปข้างนอก นี่ ต้องวางไว้แถวนี้ นี่ อ่า ต้องวางไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อยากได้พื้นอะ มันมีพื้นไหมไอเกมเนี่ย <laughs> ก็อันนี้ ผมต้องหาก้อนหญ้าแห้งด้วยอะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกัน อันนี้ต้องมีน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเชิงเทียนนะ โคมไฟ เชิงเทียนอะไรพวกเนี้ย ต้องมีน้ำเลี้ยง มีก้อนหญ้าแห้งนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะหญ้านะ เป็นโต๊ะธรรมดาที่ทำจากหญ้า โอเค มีพื้นบ้างไหมอะแถวนี้ <laughs> ไรฝุ่นถูกสตาร์ฟ อ๋อ นี่เป็นทุกตัวครับ ตัวสัตว์อะไรพวกนี้ เป็นสัตว์สตาร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ เออ เท่ดีว่ะ ว้า อ้าปากด้วย ว้า <laughs> โอเค พอจะเข้าใจละ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมคิดว่าผมต้องไปหาก้อนหญ้าแห้งกับน้ำเลี้ยงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมมีของครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับผม ถ้าอย่างนั้นก็ตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มมา เป็นช่วงเวลาหนึ่งเนาะ ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็น อะไรนะ ก้อนหญ้าแห้งปะ นี่ก้อนหญ้าแห้งนะครับ แล้วก็ได้น้ำเลี้ยงมาด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้ไปตีมด มดยักษ์มาทุกคนนี่ ได้ ได้ ได้มดยักษ์มาด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้ไป ไปอยู่ใกล้รังมันมานะครับ โอ้โห อยากจะบอกว่าแค่ตัวเดียวนี่ก็ล่อไปแบบชุดเกราะเราเนี่ยลดไปครึ่งนึงเลยนะ โคตรโหด โหดมากนะครับผม แล้วก็ผมได้นี้มาด้วยครับ มันเป็นหนามเนาะ เป็นหนามทิสโซ่นะครับ เป็นหนามของต้นทิสโซ่เนาะ อันนี้นะครับ ก็ได้มาเยอะเลยนะ มันเป็นต้นดอกไม้สูงๆอะทุกคน แล้วมันจะเป็นหนามข้างๆลำต้นอะ เออ เราก็สามารถเก็บมาได้นะครับ อันนี้ลืมถ่ายไม้ดู แต่ก็เก็บมาเยอะเลยนะครับผม ผมจำได้ว่ามันน่าจะไปใช้เกี่ยวกับการทำธนูนะ โอเค เดี๋ยวผมเจ้าของทั้งหมดเนี้ย ก่อนที่จะตกแต่งบ้านต่ออะ เดี๋ยวขอไป อ่า วิจัยก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ภารกิจไม่ต้องทำกันแล้ววันนี้ วันนี้สร้างบ้าน <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอเอาเป็นหัวมดก่อนแล้วกันนะครับ หัวมดนี่โคตรเท่ จื้อสแกนเลยเพื่อน โอ้เป็นอะไรเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังเหรอเนี่ย อันนี้เป็นหุ่นมดทหารนะครับ แล้วก็ที่ติดหัวมดทหารแดง กระบองมดแดงด้วย โอ้ ได้ของมาเยอะเลย แล้วก็มีอะไรอีกที่เราอยากจะเอานี้เลย นี่เข็มทิสโซ่เลยนะครับผม อยากรู้ว่ามัน มันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า เป็นแผ่นยาวติดตะปูยักษ์นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกของของค้าของอะไรละมั้งนะครับ ต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็นต่อมกรดไหม หรือไม่ก็หนามดักแด้ไหม เออ เอาหนามดักแด้ก่อนไหม หัวมันเท่ดี ได้อะไรเนี่ยที่ติดหัวดักแด้ ความโกรธเหลว <laughs> ความโกรธเหลว ความโกรธเกรี้ยวอะไรอย่างงี้เปล่า อุ้ยมีดดักแด้โคตรเท่อะ โหโคตรโหด โอเค หมดแล้วทุกคน <laughs> ต่อมโกรธนี่อยากอยากได้มากนะ แต่ยังไม่นี้นะครับ เสียงอะไรมันเดินจังวะ อ๋อไอตัวนี้ ขอตีสักทีได้ไหม <laughs> วิ่งโคตรไวไอเพียเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบ้านก่อนนะครับ นี่ทางขึ้นบ้านเราโคตรเท่ ขึ้นหินแล้วก็ขึ้นใบหญ้าตรงนี้ อ้าวตก พระเจ้าจอร์จ <laughs> ไปขึ้นอีกฝั่งก็ได้ โอ้โห ทางนี้ทางนี้ นี่ ทางนี้ก็ขึ้นได้นะ โอเคครับทุกคน ต่อไปผมก็จะมาทำอันนี้กันต่อนะทุกคน เป็น อ่า คบเพลิงมะ เป็นโคมไฟ เออ คบเพลิงอะไรล่ะ แล้วก็โต๊ะนะครับ อะไรพวกนี้เนาะ เป็นของตกแต่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราทำเป็นคบไฟก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ทำก่อนเลยแล้วกัน เอามาไว้สักตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ สักอันหนึ่งเนาะ ลองทำดูก่อนนะทุกคน ไม่รู้ว่าสวยเปล่า แล้วก็เอาเป็นเชิงเทียนด้วยอีกหนึ่งอันนะครับ เชิงเทียนเราต้องติดไว้ที่ตรงไหนเนี่ย ติดไว้ที่ตรงนี้เหรอ ขอติดไว้สักประมาณนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็ย้ายไอ้นี่ไปใกล้ๆไง แบบนี้เป็นไง เท่เลย โอเค แล้วก็สร้างเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็เอานี้ย้ายไปใกล้ๆหน่อย อ่า ชิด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 กำแพงหน่อย ชิดในเลยพี่ <laughs> อันนี้ก็เอาไว้สักประมาณนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เราจุดตอนมืดนะครับผม นี่ เราจุดตอนมืดกัน ตอนนี้อย่าเพิ่งจุด มัน มันมองแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มอง มองตอนนี้นะครับ โอเค ทำอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงหน้าประตูนะครับ กดผิดอีกแล้ว โอ้โห กดผิดเก่ง เสร็จสิ้น ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเราจะทำเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะเป็นโต๊ะใบ clover ไหม โต๊ะย่ารู้สึกขูขาดของหลายอย่างมาก ทำโต๊ะอันหนึ่ง <laughs> เอาโต๊ะ clover ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องมีใบ clover แล้วก็มีก้านพืชด้วยนะ รู้สึกว่าใบ clover จะอยู่ข้างๆไอ้เครื่องเล่นเกมนี้นะ นี่ไง เพียบเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้มาเยอะอยู่นะ ได้มา ยี่สิบหก ใบนะทุกคน ยี่สิบหก ใบเลยนะครับ แล้วก็เราขาดอะไรอีกนะ <laughs> เฮ้ย มด ไอ้ตัวนี้ไม่กัดนะ ถ้าเกิดว่าไป ไปที่รังมันนะครับ มันจะเป็นมดอีกประเภทหนึ่งนะ น่าจะเป็นพวกมดทหารอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนั้นน่าจะกัดนะครับ แล้วก็เราต้องขาด ขาดไอ้นี่ ขาดไอ้ต้นอ่อน นี่ ขาดต้นอ่อน โอเค ตอนนี้ต้นอ่อนก็ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างโต๊ะกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ โอ้ กว่าจะเสร็จ <laughs> คิดถึงบ้านแล้วกลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้ว เย่ แล้วก็ อ่า เรามาทำกัน โอเค ก่อสร้าง ชืบ นี่ โหย น่ารักมาก เดี๋ยวนะ เราวางไว้ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ นี่ สร้างเลยนี่ <laughs> เฮ้ย สวยดีอ่ะ สวยมากเลย สามารถทำอะไรได้ไหม น่าจะทำไม่ได้นะครับ เฮ้ย แต่ทุบได้ว่ะเมื่อกี้ ทุบมีเลือดด้วย มีหลอดเลือดด้วย เอาเชี่ย ทุบได้หมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ละ นี่ต้องเก็บ <laughs> โอเค ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ นี่ เคลื่อนย้ายแบบนี้ โอเค ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม สำหรับการสร้างบ้านในวันนี้เนาะ ก็ถือว่าสำเร็จไหมในการสร้างบ้านก็ระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมคิดว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่ามันยังไม่มี อ่า หลังคาหรืออะไรเลยนะครับ มัน มันยังหาของไม่ได้ด้วยละมั้ง ผมยังไม่รู้นะ มันอาจจะต้องปลดล็อกอะไรอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้เรากระโดดกินได้เลยนะ อุ๊บ นี่ กระโดดกินได้เลย นะครับผม มันก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เอ่อ ไปเจอกันอีกทีตอนมืดเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เพื่อที่ว่าเราจะเปิดคบไฟกันดูนะครับผม พวกเชิงเทียนหรืออะไรเงี้ย ดูกันว่ามันจะสว่างและสวยงามแค่ไหนนะครับ ถ้างั้นก็ตัดไปตอนมืดเลยครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ มืดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดคบไฟกันนะครับผม เป็นโคมไฟกับเชิงเทียน เออ มาเปิดเลยนะทุกคน ชึบ โอ้โห เป็นไงทุกคน ดูดู เป็นไง ใช้ยางไม้ในการเปิดไฟ <laughs> โคตรสวย จุดตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็ตรงนี้ อีกหนึ่งจุด ชึบ แล้วก็จุดไฟเตาย่าง นี่ ทำอะไรกินสักหน่อยดีกว่า เอาเป็นอันนี้ ทำ นี่ ทำสองอันก่อนแล้วกันนะครับ ปิ้งเลย โอ้โห เป็นไงทุกคน สว่างสวัยขึ้นมาทันที เป็นไง โคตรจะสว่างดีมากเลย แล้วเมื่อกี้ทุกคนหลังจากที่ผมรอมันมืดใช่ไหม ผมไปได้นี่มาทุกคน เป็นเส้นใยนะครับ จากแมงมุมนะ แต่ผมจะลองไป เช็คดูนะครับว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ แต่ลองไปวิจัยกันดูนะทุกคนนะ อยู่ตรงนี้เอง นี่เลย ขอเช็คดูหน่อยครับ ขออันนี้ก่อนเลย <laughs> อยากรู้มาก เส้นใยทำอะไรได้บ้าง ชึบ เป็นอะไรเนี่ย ล้อหมุน เป็นเชือกไหมนะครับ แล้วก็ ฮะ เป็นห่วงบาสเกตบอล โอเค ได้เลย โอ้โห ทำเป็นห่วงบาสเกตบอลเนี่ยนะ แล้วก็มีอันนี้เนาะ ต่อมกรดนะครับผม มา ขอดูหน่อยซิว่าต่อมกรดเนี่ยมันทำอะไรได้ เย่ ยางแมลงนะครับ อืม น่าจะเป็นชิ้นส่วน ที่จะไป craft อะไรต่อแน่นอนเลยประมาณนั้นนะ ผมคิดว่านะครับ โอเค ต่อมาเอาเป็นหวยนี่ดีกว่า เป็นจมูกมอดนะครับ ลองดู ทำอะไรได้ เชิบ เป็น มอสที่ถูกสตาร์ฟนะครับ แล้วก็หน้ากากกันแก๊ส เฮ้ย หน้ากากกันแก๊สว่ะ โคตรดี น่าจะไอตัวนั้นแน่เลย ไอตัวที่มันเป็นแมลงตดอะไอที่มันตดแล้วมันเป็นแบบเป็นพิษเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเอาหมวกกันแก๊สไปใส่น่าจะช่วยได้นะ เท่าที่ผมคิดนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้วันนี้ก็สร้างบ้านเนาะ <laughs> สร้างบ้านสร้างอะไรนะครับ จะเรียกว่าบ้านได้หรือเปล่านะ ก็เรียกว่าเป็นฐานทัพก่อนแล้วกันนะครับ เออ ฐานทัพฐานทัพ เพราะว่าหลังคายังไม่มีเลย <laughs> ไม่กล้าเรียกว่าบ้านเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบ้านนะ ไปกันแบบมืดๆอย่างนี้เลยทุกคน เย่ถึงบ้านแล้วนี่ สว่างไสวนี่ปิดประตูด้วย เดี๋ยวมดเข้ามา เย่ถึงบ้านแล้ว อ่าโอเค ก็อย่างน้อยก็ถือว่ามีที่พักอาศัยแล้วกันเนาะใน part นี้นะครับผม ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ